สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้มาทำแกงจืดฟัก ใส่ซี่โครงอ่อนหมู รสชาติกลมกล่อม หอมน้ำซุป ได้ซดน้ำซุปแล้วก็คล่องคอดีนะคะ วันนี้ใช้ฟักหนึ่งลูกนะคะ ลูกไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่มาก นำไปล้างน้ำทำความสะอาดก่อน พอล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำมาปอกเปลือก ใครจะใช้เป็นมีดหยักหรือว่ามีดธรรมดาปอกเปลือกก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นมีดปอกผลไม้ ติดเปลือกสีเขียวนิดๆแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ต้มไปเดี๋ยวเขาก็จะนิ่มเอง จากนั้นก็นำมาผ่าครึ่ง พอผ่าครึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้ช้อนแกงเนี่ยค่ะ ปาดส่วนตรงที่เป็นเม็ดเนี่ยออกให้หมด หรือว่าจะใช้มีดก็ได้ เอาเม็ดออกเรียบร้อยแล้วก็นำมาหั่นเป็นท่อนๆ จะไม่หั่นชิ้นเล็กมากนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปแช่น้ำไว้ก่อน เป็นน้ำธรรมดาไม่ต้องใส่เกลือค่ะ ชิ้นก็จะประมาณนี้นะคะ หั่นไปเรื่อยๆจนหมดเลย พอหั่นเสร็จแล้วก็นำมาล้างน้ำ ล้าง หนึ่งถึงสอง รอบก็พอ แล้วก็ตั้งไว้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตั้งไว้สะเด็ดน้ำก่อน จากนั้นก็มาหั่นแครอท ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ นำไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็นำมาปอกเปลือก จากนั้นก็นำมาหั่นเป็นท่อนสั้นๆ ใครจะหั่นเป็นแว่นๆหรือว่าจะแกะสลักเป็นดอกไม้ เอาตามที่ชอบเลยนะคะ แต่เราจะไม่จะไม่หั่นเป็นชิ้นบางมาก เพราะแครอทเขาจะเละง่าย พอหั่นเสร็จเรียบร้อยก็ไปล้างน้ำอีกสักหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อนไปเตรียมต้มน้ำกันก่อนค่ะ ใส่น้ำเปล่าใส่เกลือลงไป ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ ใส่หมูลงไปได้เลย วันนี้ใช้เป็นส่วนของซี่โครงอ่อน ใครชอบส่วนไหนก็ใช้ส่วนที่เราชอบได้เลยนะคะ ตัวซี่โครงอ่อนนี่ก็นำไปล้างน้ำ ขยำกับเกลือ พอขยำกับเกลือเสร็จก็ล้างน้ำสัก สองสาม รอบ จนสะอาดแล้วก็ตั้งไว้ให้สะเด็ดน้ำ ช่วงแรกใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ พอน้ำเริ่มมีความร้อนแล้วก็เบาเป็นไฟกลาง ค่อนไปทางอ่อนได้เลย ต้มไปเรื่อยๆ พอมีฟองแบบนี้ก็ช้อนฟองทิ้งไปได้เลยนะคะ ฟองนี้จะเป็นพวกเลือดพวกสิ่งสกปรกที่อยู่ในกระดูกหมู แล้วก็ตักทิ้งไปให้หมดก่อน พอตักทิ้งไปหมดแล้วก็เบาไฟเป็นไฟอ่อนได้เลย ต้มตุ๋นไปเรื่อยๆ พอตุ๋นกระดูกหมูไปสักพักหนึ่งเขาจะเริ่มมีความนิ่ม ที่ตุ๋นนี่ก็ประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ จากนั้นก็ใส่รากผักชีกับกระเทียม นำไปบุบให้พอแตก แล้วก็นำมาใส่ในน้ำซุปเนี่ยจะทำให้น้ำซุปเขามีกลิ่นหอม จากนั้นก็ยังใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ต้มไปให้รากผักชีเขามีกลิ่นหอมขึ้นมา แล้วก็ใส่ตัวฟักลงไปได้เลย ใส่ฟักหมดแล้วก็ตามด้วยแครอทที่หั่นไว้ ใส่ลงไปพร้อมกันได้เลยนะคะ จากนั้นก็ปรุงรสได้เลย พริกไทย พริกไทยนี่ใครจะใส่ทีหลังเลยก็ได้ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสหมู พอใส่ของปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องคนนะคะ แค่กดๆให้จมลง ใช้ไฟอ่อนแล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ ตุ๋นต่อไปเรื่อยๆ พอสุกแล้วตัวฟักเนี่ยเขาก็จะใสขึ้น พอทุกอย่างเสร็จนุ่มดีแล้วก็ใส่ผักชีต้นหอมลงไป ตัวผักชีต้นหอมเนี่ยจะทำให้น้ำซุปเขามีความหอมมากยิ่งขึ้น ใส่ก็ตามชอบเลย ใครชอบมากชอบน้อยก็ใส่ได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเมนูต้มฟักกระดูกอ่อนหมู ทำง่ายมากแล้วก็อร่อย ยิ่งทิ้งไว้ข้ามคืน น้ำซุปก็จะเข้าเนื้อ อร่อยเข้มข้นมากยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยเตรียมเสิร์ฟได้เลยนะคะ ปิดเตาแก๊สได้เลยค่ะ ทำไว้ค้างคืนก็จะได้ลักษณะแบบนี้ เนื้อเปื่อยนุ่มอร่อยมากค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ